สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
วัน
ะ
ครับ
นี้ตลอนกินเราเจอกันอีกแล้วฮะ
ครับผม
กับเมนูอาหารแปลกๆอีกแล้ว
ประหลาดอีกแล้ว
โคตรประหลาดด้วยวันนี้สุดยอดของเกาหลีเลย
ธรรม
มีอะไรบ้าง
ธรรมดาเนี่ยอาหารเกาหลีเราจะกินกันเจอแต่เนื้อย่างธรรมดา
เออเนื้อย่างเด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 
แล้วก็พวก ถ้าไม่ก็ซุปหรือบิบิมบับธรรมดา
เดเด
เอาจริงๆครับผมมา work เนี้ยทุกร้านเหมือนกันหมด
อืม
มีร้านเนี้ยแปลกอยู่ร้านเดียว
อืมแปลกยังไงบ้าง
อ่าเคยกินพวกของดิบเกาหลีกันไหมฮะ
อ๋อ ประมาณซาซิมิญี่ปุ่นกันนี่ของดิบเกาหลี
ใช่ใช่นี่ของดิบเกาหลี
นะ แล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะ เด็ดๆ
วันนี้เนี่ยที่ต้องมากินก็จะเป็นเพรียงหัวหอม
เพียง
เฮ้ยมันมีแบบ
หัวหอม อันนี้เพียงทะเลนะครับ เพียงทะเลนี่ที่สเปนคนเขากินเยอะนะ อร่อยมาก แต่ว่ากินแบบเกาหลีเนี่ยไม่รู้รสชาติเป็นยังไง
อ่ะ
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้ากินดิบๆโคตรคาวเลยกลิ่นแอมโมเนียมันจะเยอะ
คือภาษาอังกฤษเรียก sea pineapple ตัวนี้
ใช่ใช่อันเนี้ยเด็ดมาก
อืม แต่นี้ก็ไม่รู้ว่า
อันนี้เรากินสดใช่ไหมวันนี้
จะจะแรงกันไหม สดครับกินดิบ
อ่า เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ เพราะว่ากินสดเนี่ยบางทีกลิ่นแอมโมเนียมเยอะมากเลย แล้วก็ไม่รู้ล่ะ วันนี้ทุกคนมาร่วมทีมวันนี้นะครับ
เมาแอมโมเนีย
เดี๋ยวสาดกล้องไปดูเลยนะนี่นี่นี่เหยื่อของเราอะเหยื่อเหยื่อทุกคนเลยครับ
คือคนที่เรียกว่าเหยื่อแล้วครับ
อ่า ครับเหยื่อครับ อ๋อขาดอีกหนึ่งคน
อ๋ออีกคนหนึ่ง เรามีนักศึกษามาด้วย
อ่า อ่าตัดกลับมา
เรามีเด็กๆด้วยนะ
นี่คือโฉมหน้าของเหยื่อของเราทั้งหมดนะครับ หรือผู้โชคดีที่ตามรอยเรามาสำหรับทริปนี้นะฮะ
ผู้โชคดีเหมือนกินฟรีนะ
เออเหมือนจะกินฟรีใช่ไหม
ไม่มั้ง
ไม่ใช่ไหมเป็นผู้โชคร้ายใช่ไหม
นี่เป็นมาช่วยหาร
อ่าเดี๋ยวเราจะบอกวัตถุประสงค์ของเราก่อนนะครับ คือคนเราเนี่ยของแปลกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เคยกินนะ มันก็งั้นๆนะฮะ พูดถึงแล้วคุณไม่รู้จริงอ่ะ คุณก็บอกเฮ้ยรสมันเป็นงั้นงี้ มันต้องสัมผัสด้วยลิ้นตัวเองนะครับ อย่างน้อยหนึ่งคำสองคำ แล้วคุณจะบอกได้ว่านี่คือของจริง แล้ววันนี้เมนูเด็ดของเรามี
เมื่อกี้แหละเกียงหัวหอม
เพียงทะเล อ่า เพียงหัวหอม มีปิงหนาม
ปิงหนาม
แล้วก็ที่เด็ดที่สุดนั้นคือ
ที่จะเอากระจูทะเล กระจูทะเลเนี่ยแหละ
ไม่ไม่ไม่มันมันคือกระจูทะเลนั่นแหละครับ แต่ภาษาเกาหลีมันคือ
มันเป็น sea worm เรียกว่าเคบุนครับ
เคบุนนะครับ ภาษาเกาหลีเรียกเท่ๆคือเคบุน ภาษาไทยเรียกง่ายๆกระจูทะเลนะครับ
กระจูทะเลครับ กระจูทะเลเนี่ยเขาเรียก sea worm
อืม
อ่าฮะตัวนี้เนี่ยถ้าไปกินที่จีนเขาก็จะทำเป็นวุ้น
อืม
ถ้าเป็นที่เวียดนามเขาจะตากแห้งแล้วก็ทำเป็น เอ่อเป็นสูตรลับของเฝอ
อ๋อ
อ่าฮะหรือถ้าเกิดว่าข้างในอะครับมันจะมีสีแดงนั่นแหละครับเอาไว้ทำลิปสติก
อ๋อสาวๆนะครับ
เป็นทำสีลิปสติก
สาวๆวันนี้คุณรู้ความจริงแล้วนะครับกระจูทะเลนะครับที่คุณทาปากอยู่นั่นนะฮะอ่าละและก็นี่คือเป็นเมนูพิเศษด้วยเพราะว่ามีอยู่ในการ์ตูนไอ้หนูซูชิตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่แข่งชนะเขาไปเกาหลีนะนี่เมนูนี้เลยกระจูทะเลนี่แหละเพราะนั้นวันนี้ยังเกี่ยวกับการ์ตูนอยู่
ใช่และอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะน่าจะโดน กระเบนเน่า
อันนี้แรงสุด ขึ้นชื่อได้ว่าเหมือนเป็นอันดับที่สองของโลก
나의 젊음이여 위대한 돌진이여 나 너와 함께 행진하리라. 나의 축구사랑 위대한 K리그 나 너와 함께 전진하리라. 나의 젊음이여 위대한 돌진이여 나 너와 함께 행진하리라.
และแล้วก็ถึงเวลาเปิดพิสดารกันแล้วครับ ดูซิว่าพวกเขาทุกคนจะปฏิบัติภารกิจผ่านไปได้หรือไม่
จำชื่อไม่ค่อยได้สักทีตัวนี้ มันมีเคบุนกับอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ข้าวเหนียวครับ อ๋อเหรอครับโอเคครับ
เริ่มประเดิมคนแรกกับคุณแก้วแห่งเอ็กเทนแล้วครับ โอเคผ่านไปได้แล้วหนึ่ง
กินกระจูไว้ก่อนใช่ไหม
คนต่อไปคือคุณโอแห่งเอ็กเทนเช่นกันเอาแล้วครับ
เรากินกระจูไว้ก่อนเลยใช่ไหมครับ
เป็นยังไงบ้าง
มันคือ
โอ้โห
ไม่คาวเลยครับ
เอาละรอดไปแล้วหนึ่ง
กระปูทะเล
กระปูทะเล
จ่าบอกไว้แล้วครับกระปูทะเล
คราวนี้ถึงตาจาพิชิตกันบ้างแล้วครับ เป็นยังไงบ้างโอ้โหโอ้รอดแล้วครับ
ไม่คาวเลยครับ
คนต่อไปครับผม เป็นยังไง รอดเช่นกัน โอ้โห ยังผ่านไปได้สบายๆครับทุกคนเลยฮะวันนี้ ชิ้นตอนนี้ถึงตาของคุณแหม่มบ้างแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนู
เอาเลยตามสะดวก แต่เขากินเปล่าๆครับเมื่อกี้
แกบุญหรือกระจูทะเลนะครับ จะผ่านไปได้ไหม โอ้ ผ่านไปได้อยู่ครับและก็คราวนี้เป็นตาของนุกนิกครับผม
เอาเลยครับ
ก็ยังผ่านไปได้เช่นกันนะครับ คราวนี้มาอย่างน้องอีกคนหนึ่งครับผม ทุกคนรู้สึกว่าจะผ่านแกบุญไปได้อย่างง่ายดาย
เคี้ยวอย่างมั่นใจมาก
มากๆเลยครับ ถึงตาคุณต้นบ้างแล้วครับ คุณต้นก็ยังสามารถทานได้สบายๆอีกเช่นกันอีกหนึ่งคนนะครับ ย้อนกลับมาผมบ้างแล้วครับ
โอเคฮะ ตอนนี้ถึงตาผมละคนสุดท้าย เฮ้ยตะเกียบผมอ่ะ ผมโดนยึดตะเกียบ มาแล้วครับโอเคครับ อ่ะฮะพร้อมฮะครับโอเคตอนนี้อยู่ที่เมนูสามเมนูแรกของเรานะครับอันดับแรกกระจูทะเลซัดไปเรียบร้อยแล้วคำที่สองนะฮะ คือ เอาท่านนี้เลยจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คืออยากกินที่สุดเพราะว่า มันขึ้นชื่อมากนะครับนี่คือเพียงทะเล เพียงหัวหอมกลิ่นมันก็หอมดีนะ โชคดีมากไม่มีกลิ่นแอมโมเนียทำได้ดีไม่คาว แล้วโอกาสบ้านเรากินน้อยมากเพราะนั้นวันนี้ลองดูละ สามสองหนึ่ง ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ เจอสองอันเนี่ยอันนี้กลิ่นแรงสุดอันนี้ลองลงมาอันนี้กลิ่นหายไปเลยพอเปรียบเทียบกับสองตัวนี้นะ กว่า เชดดอ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับออกสื่อได้ด้วยเหรอครับ
อันนี้กรอบสุดเคี้ยวนุ่มกรุบคือปลิงนะครับสุดยอดของ อันดับแรก มันลื่นๆอันดับแรกที่คุณเคี้ยวนะมันจะลื่นกรอบ
ชิมครบทุกอย่างแล้วนะครับคราวนี้ถึงรอบสองที่ทุกคนจะต้องชิมปลิงหนามและเพลียงหัวหอมกันครับผมโอ้โห เพลียงหัวหอมนี่กลิ่นแรงสุดๆเลยนะครับแล้วก็ทุกคนก็ยัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแม้ว่าจะทานลำบากกันมากขึ้นแล้วก็ต้องใช้เวลามากขึ้นในการที่จะ ผ่านเพียงหัวหอมไปให้ได้นะครับ
เอาจากกินข้างบนเหรอเปลือกมัน
เฮ้ยน้ำเปลือก
เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับจ่าพิชิต
เปลือกไม่กิน
โอ
ก็ก็ตัดมาให้ดูเฉยๆ
้ คีบผิดอันนะครับไปคีบเปลือกเพียงหัวหอมนะครับต้องเริ่มทานใหม่กันอีกครั้งหนึ่งครับ
กินแต่ไอตัวที่มันเป็นไอ้นี่ ใช่ใช่ใช่ สีเหลืองกินสีเหลือง อ๋ออันนี้กินปิงก่อนนะฮะ
ภารกิจในด่านที่สองนี้เริ่มไม่ง่ายแล้วนะครับเพราะว่าเพียงหัวหอมมีกลิ่นที่แรงมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็ต้องพยายามทานให้ได้นะครับถึงตาคุณแหม่มแล้วก็คุณต้นแล้วครับผม เอาละครับจะผ่านไปได้อีกหรือไม่ เอาละครับพอรอบที่สองนี่เริ่มจะทานกันยากลำบากกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่แค่ด่านที่สองเท่านั้นนะครับระหว่างเพียงหัวหอม
ครับอันนี้แหละครับคือตัวเปลือกหัวหอมนะครับ เออแนะนำแนะนำว่าควรจะกินอันนี้ก่อน ใช่แนะนำควรจะกินอันนี้ก่อน
กับ ปิงหนามนะครับแต่ละคนก็
อ่าจิ้มซอสเลยครับ
ตั้งใจทานกันมากๆครับแต่ว่าสังเกตอาการดีๆนะแต่ละคนสีหน้าก็ชักจะไม่สู้ดีซะแล้วเอาละครับผม
เพราะคนอื่นลิ้นมันก็เหมือนเราอ่ะ
แต่วันในที่สุดทุกคนก็เหมือนจะผ่านด่านที่สองกันไปได้นะครับและตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ด่านที่สามนั่นคือวาเมกิหรือปลาซัมมะตากหิมะนะครับผมเป็นปลาที่ตากท่ามกลางหิมะ การตากหิมะนี่ก็คล้ายๆกับการตากปลาบ้านเรานะครับ กลางแดดแต่ว่าที่นู่นเขาเป็นหิมะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นการตากหิมะครับ ก่อนที่นำมาทำอาหารแบบบ้านเรานะฮะนี่คือหน้าตาของวาเมกิครับผม
เมนูที่สี่นะครับ อันนี้ กินแรงพอสมควรนะครับ แต่ว่าอันนี้คล้ายๆกับเมี่ยงคำบ้านเราจริงๆไม่คล้ายหรอกแต่ว่าวิธีการมันคล้ายกันคือห่อรวมกันนะฮะแล้วถึงจะกินเป็นคำเดียวกัน ตอนนี้ห่อเรียบร้อยแล้วครับนี่ วิทยากรแล้วครับโอ้โหน่าจะกินน่าจะกินอย่างนี้เลยนะ โอเคโอเค
ที่เมื่อกี้ต้องห่อครับ ว่าเมื่อกี้เนี่ย ทางเกาหลีเขาจะเอาปลาซัมมะ มาตากให้แห้ง คือให้เนื้อมันแห้งเลย แล้วค่อยเอามาทำ ตัวนี้กลิ่นส่วนตัวผมนะผมผมว่ากลิ่นไม่แรง มันก็เป็นปลาแบบปลาตากแห้งธรรมดา ไม่ไม่ได้มีรสเค็มไม่ได้มีอะไร แล้วตากลมให้แห้งธรรมดา ก็แล้วแต่ครับตัวนี้บางคนชอบบางคนไม่ชอบ แต่ว่าพอกินกับพวกไอ้ที่เป็นน้ำจิ้มเขาอะถือว่าโอเค โอเคครับ เดี๋ยวถ้าไงลองมาดูตัวอื่น
มาพักยกกันแบบง่ายๆด้วยหอยสังนะครับ เป็นหอยสังลวกแบบง่ายๆนะครับ ทานกันแบบสบายๆกันบ้างครับ หลังจากที่ลบกันมาถึงสี่ด่านแล้วนะฮะ และก็เป็นช่วงพักผ่อนที่เราจะได้ทานอะไรกันสบายๆนะครับ อันนี้ก็คืออานังโงะนะครับ เป็น ปลาไหลทะเลนั่นเองครับ แล้วก็คราวนี้แล้วครับ นี่แหละคือกระเบนเน่าครับผม และนี่คือโฮอองเฟหรือกระเบนเน่าที่กินแรงมากๆนะครับ เอามาห่อคล้ายๆกับเมี่ยงบ้านเรานะ ต้องเครื่องเคียงผักเยอะมากๆทั้งกระเทียมแล้วก็ผักที่ใช้ดับกลิ่นหลายๆตัวเลยครับผม และตอนนี้ก็ถึงเวลาตะลุยด่านสุดท้ายกันแล้วนะครับ เริ่มกินกันได้เลยสำหรับกระเบนเน่ามื้อสุดท้ายของวันนี้ที่กินแรงสุดๆ เนื่องจากปลากระเบนเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับปลาฉลามนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่
ผมว่า อร่อยกว่าเพียงหัวหอมอะ
เน่านี่กลิ่นแอมโมเนียจะรุนแรงสุดๆเลยครับ
อร่อยกว่าเพียงหัวหอมรสชาติก็สัมผัสดีกว่า
ใครที่ได้ทานนะครับ จะต้องทานไปพร้อมๆกับกลิ่นแอมโมเนียที่เต็มจมูกลอยโชยขึ้นมาอย่างสุดยอดที่สุด หอมอบอวนเต็มรูจมูกไปจนถึงข้างในปอดกันเลยทีเดียวครับ และคราวนี้ก็ถึงฝั่งนี้แล้วนะครับ ที่จะต้องทานกันบ้างเช่นกัน เอาละครับ ใส่ปากกันเข้าไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับ
เข้าด้วยเหรอ กินได้เหรอ
อร่อยครับพี่ แต่ว่าติดแค่กลิ่นแต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ดี
เหมือนไข่เยี่ยวม้า ไข่ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงที่มันไม่สุกแต่มัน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 แรงกว่านั้นเยอะ แต่ว่า มัน texture มันยากมัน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 กระเดือกลงไปยากมาก มันก็เลยแบบไอ้ความความรู้สึกที่ว่าไอ้ความไข่เยี่ยวม้าเนี่ย ติดปากมันอยู่ในปากนาน ก็ถ้าชอบก็ชอบถ้าไม่ชอบก็ อันนี้ผมผมผ่านนะ
ผ่านคือผ่านไปเลย
ผ่าน ผ่านนะผ่าน
เอาละครับ ถึงตาปิดจบด้วยผมแล้วนะครับ เป็นคนสุดท้ายของงานนี้ และผ่านไปได้หรือไม่ โอ้ ปรากฏว่ารอดครับ
คือแต่ว่า
ปรากฏว่าใส่ใบใบหนึ่งที่ทุกคนมองข้ามนะครับมากกว่าของคนอื่นนะครับทำให้สามารถที่ผ่านด่านนี้ไปได้ครับ
แต่ว่า ตัวตัวที่มันจะช่วยที่มันทำให้เนี่ย กินได้แบบ กินได้โดยไม่ฉุนนะคือไอ้ใบเนี้ยแหละ ไอ้ใบเนี้ยเวลาที่เคี้ยวอ่ะ
ตัวนี้เรียก catnip ครับ
หืม
catnip
แล้วหนิบใช่ไหม
catnip คือ catnip หรือหรือถ้าญี่ปุ่นคือเอโกมะ
อืมใช่
เอโกมะก็คือใบงาขี้ม่อนเนี่ย
เออ
อ่าใบงามอนที่เรารู้จักกันเนี่ย
ใช่ไอ้ใบนี้แหละที่มันกลบกลิ่นไอ้นี่พอเราเคี้ยวเสร็จปั๊บโป๊ะนะแล้วเอาลิ้นกลั้วอยู่กันเนี่ยเราเคี้ยวไปอ่ะ แอมโมเนียมันจะไม่ฉุนเกิน มันก็เลยไหลได้
อ่า
เพราะตอนแรกทำใจไว้ว่าทุกคนคุยบอกว่าแอมโมเนียมันอันนี้มากก็เลยเอาไอ้เนี่ยเป็นตัวนำคือลิ้นเจียนะแล้วปรากฏว่า
แต่ว่ามันจะคนละสายพันธุ์ กลิ่นโอบะจะแรง
มัน
อันนี้จะออกกลิ่นมันๆ
มันกบ มันกบไปเยอะเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าโคตรอร่อยครับ กินอีกชิ้นได้แล้วเนี่ย อย่าห้ามขาดใบนี้เด็ดขาดผมบอก เพราะว่า
พี่ครับพี่ยังเจอนี่รอบแรกผมอะไม่เจอใบ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะครับ ขออำลากันตรงนี้ด้วยจอของมักโกลิของจินโลครับผมสวัสดีครับ ขอขอบคุณบังก้องผู้ค้นพบร้านนี้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ